เสร็จยังอ่ะมึง
ไปเรียกมาดิ
อ่าฮะจิบหายกลางล่มมันเลยเป็นไง
บอกน้องมึงฝนหยุดตกแล้ว
เฮ้ย เออ ไม่ดัง
อ่ะน้องมา
อีชอน
ไหนอะพี่
มึงแต่งตัวอะไรของมึงเนี่ย
อะ ก็เข้าในเมืองไง
มึงเข้าในเมืองมึงแต่งตัวอะไรเยอะแยะขนาดนั้นน่ะ
เราก็ต้องให้เกียรติสถานที่เขา
หมายหมวกมึงนี่ใหญ่กว่าชฎาเจ้าอีกนะ
มันร้อนอากาศมันร้อนน่ะ
ฮะ
อากาศมันร้อนกันฝนได้ด้วย
นี่เดี๋ยวพาไปรู้จักกับพี่เขาพี่
ฮะ จริงปะเนี่ยได้เลยเดี๋ยวฉันรอ
นี่ครับน้องผมมา
โอเค
สวัสดีฝากเนื้อฝากตัว
ยินดีที่ได้รู้จักน้อง
สาวบ้านนอกมาเจอหนุ่มในเมือง
เพียงพี่ได้พบสบตา น้องมาเที่ยวที่วสป
เมื่อได้เห็นหน้าเขาเพียงหน่อยเดียว ครั้งเดียวจิตใจเลื่อนลอยเฝ้าคอยแอบมองเขาอยู่ได้
อาจารย์เนาจะเล่าให้ฟัง นักร้องฝ่ายชายร้องดีอักขระเป๊ะ เสียงไม่ค่อยเพี้ยน อาจารย์เนาให้8 คะแนน นักร้องฝ่ายหญิง ร้องแขว่งไปแขว่งมา สายตาไม่มองคนดู มองหาแต่ผู้ชาย ตอเหล อาจารย์เนาให้5 คะแนน
มีอะไรปะเนี่ย
เดี๋ยวก่อนพี่รออยู่แป๊บนึง มึงขึ้นมาคุย
โอ๊ย พี่เดี๋ยว
ทำไมมึงไม่กล้ามองหน้ากูอะ
ไม่มองเชี่ยแล้วมึงบังหน้ากูอยู่
มึงก็ถอดออกสิ มึงยังไงมึงยังไงนี่มึงมานี่ดิ
ไม่อะ โอ๊ยพี่อะไรอะหนูผิดอะไร
ผิดสิผิดสิก็กูอยู่ตรงนี้เนี่ยแหมบันไดหน้าแค่เพียงหน่อยเดียว
ผิดอะไร
ไอ้ตีนศอกก็ดีไหม
พี่
อีงามไส้
คิดมากนะพี่เป็นไรหรือเปล่า
อะ
พี่คิดมากอะ
มึงไม่ให้กูคิดมากได้ไงก็ไอ้นั่นเขามองตาเป็นมันเลยนั่นน่ะ
พี่ก็รู้อยู่ว่าหนูรักพี่คนเดียวอะพี่อย่าคิดมากได้ไหมอะหนูรักพี่
แล้วของคนนี้มันไว้ใจได้มันไว้ใจใครได้ไง แล้วมึงก็สวยๆอยู่ด้วย
พี่ต้องไว้ใจหนูสิ หนูรักพี่จะตายนะพี่
กูให้มึงพูดอีกที
นะ
กูให้มึงพูดอีกที
หนูรักพี่คนเดียว
มึงมองสตีนอะไร ฮะ
น้องมีอะไรปะน่ะ
ฮะ
มีอะไรเปล่า
ไม่มีอะไรผมคุยกับทหารฝั่งนู้น
มาแค่นี้
โอ้
อะไรมากมายนะพี่หนูก็รักพี่คนเดียวแหละ
อย่าไปง้อ
มึงอย่าให้กูเห็นอีกนะ
ไม่มีหรอก
กูจะไปขึ้นเฝ้ามึงอยู่ตรงนี้
พี่ไปสิ
อย่าทำอะไรให้กูไม่พอใจหรือไม่สบายใจ
ฉันรู้เลยฉันโตแล้ว
ออกลาย
มาก
งามไส้ออกลายยังไม่ทันไปไหนเลยแม่งโอ้โหมาได้เห็นหน้าแค่
อะไรก็ไม่รู้
ผัวยัง
เพียงหน่อยเดียว
มีผัวยังนะ
ยังไง
มีผัวยัง
โสด
มีผัวยังมีผัวยัง เฮ้ย เข้าไปทำไมอ่ะ
กลัวฝนตก
เราก็เข้าไปอยู่ในร่มดิหรือเข้าไปอยู่ในไม้ในหมวกผมมีน้องผมอ่ะ ไง
อะไรนะหนาวะไม่เข้ามา
แล้วมึงให้เขามาได้ไงมึงให้เขาเข้ามาได้ไงอ่ะ
ก็คือเข้ามาเองอ่ะไม่ได้ยุ่งดิ
แหม ทอดสะพาน ทอดสะพาน
เออรักคนเดียวแน่
ทอดสะพานไง
คืออย่างงอนสิ
ไม่ต้อง
รักนะโอ้
แหม โอ้โหไม่ให้มาหัวฟัดหัวเหวี่ยงตีกูอย่างงู้นตีกูอย่างนี้ อีวันทอง
อย่าเป็นแบบนี้สิ
ไม่ต้องมาอยากไป
เธอ
ไม่ต้องมาอยากไป
อย่าเป็นแบบนี้สินะเธอเขารักเธอคนเดียวนะรู้เปล่า นะอย่าทำแบบนี้นะเธอ
หัวหมวกมึงบังคนเขาคิดไกล
ก็รักอะ
มึงไม่ต้องเอาจุดอ่อนของกูมาอ้อนกู
ทำไงได้ก็เธอคิดมากอ่ะเธองี่เง่าตลอดเลย
ทำไม น้องกูเหมือนขี้ไง ให้เคลียร์
ไม่หรอก
อีวันทอง
คิดมาก
อีโมลา
อะไรนักหนาว
อีกากี อีร้อยหัวใจ คน
แล้วไป
ไม่
ลูกเนี่ย
ไว้ใจไม่ได้ เอ๊ะหัวจิตหัวใจมึงทำด้วยอะไร
น่ารัก
กูเคยไปมีคนอื่นเหรอ
ขอบคุณมาก
ยังไม่มี
ไอ้ผู้ชาย อะดูดิดูดิตัวเราก็ติ
มาแล้ว
เอ๋หญิงก็ร้ายชายก็ชั่ว
เฮ้ย ไอ้สีชน มึงว่าใครอ่ะ ใคร
ว่าหมาที่บ้านน้อง
ไม่เคลียร์เรื่องส่วนตัวก่อนเลยนะแล้วค่อยมาเข้าข้าวกูออกไป
น้อง
นี่เนี่ย
น้องอีชาน อีชาน
อะไรอะ อะไรหนาล่ะ
เห็นเลยเห็นเลย เมื่อกี้มึงอยู่ข้างบนมัน
อะไรหนาวะ ไม่ทำอะไรเลยเนี่ย
อยู่กูกี่ปี ไม่เคยอยู่ข้างบนกูเลย ไอ้นี่เจอหน้าไม่ถึง10 นาที
ทำไม
มึงนั่งอยู่บนอกมัน
ทำไมล่ะก็มันเพลินนี่ เจอเรื่องมากเลยวะ แค่จบสนุกสนานไปยังคิดมากอ่ะ
ก็มึงมันอย่างนี้
ไม่คิดอะไรเยอะแยะอ่ะ
มึงมันสวยซะแล้วอ่ะ
ขอโทษพี่ที่น้องเขาอยู่ข้างบนผมไม่ค่อยมีแรงพี่ ขอโทษพี่
รูปร่างยังหง ทำตัวยังเหี้ย
อะไรหนาก็ไม่รู้
พึ่ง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  ฮะ มึงจำไว้กูอย่าให้กูเห็นอีกกันแล้วกันไอ้ผู้ชายก็ด้วย เดี๋ยวเตะแม่งให้ล่วงทั้งคู่เลย
เฮ้ย ไอ้สีชน มึงสองรอบแล้วนะ ว่าใครอ่ะ
ว่าหมา
หมาอีกแล้วเหรอมึงรีบไปเคลียร์ก่อนเดี๋ยวรีบมาเข้าเฝ้าเดี๋ยวมีอีกรอบมึงตายแน่
เน็ตรับรางวัลนะครับน้องเน็ต
ค่ะ
ไปซะเลยนะ
ช้อน เจ้าเรียกละไปขึ้นเฝ้า
แล้ว
สียังกับอาหารป่า
ขอบคุณนะครับสำหรับรางวัล
อะไรอ่ะ
เจ้าเขาเรียกไป
เจ้าเรียกเขาเหรอ ถึงคิวกูจังละ เข้าแบงค์ได้เหรอถูกไหมอ่ะ
บอกว่าเป็นน้องนะ
อ่ะ
เป็นเมียมึงโดนกูแน่
รู้แล้วนะ
ไอ้ว่า
จะซ้อมมาดีจากที่บ้านน่ะคอยดูเหอะจะทำให้
มึงพาใครมาหรือยังวะ
มาแล้วพระเจ้าค่ะ
ดูเลยซ้อมมา
ทุกคนณที่นี้ฟังให้ดี ใครที่มาเข้าเฝ้าเรา ให้รู้นิสัยเราไว้ เราเกลียดมากที่สุดคือคนที่ชอบพูดปลดมดเท็จถ้าเราจับได้ จะตัดลิ้นมัน ชื่ออะไร ถามชื่อ ชื่ออะไร ตอบชื่ออะไร
ชอนตะวัน
มากับใคร กับใคร
มากับสีชนเพคะ
เป็นอะไรกับสีชน เป็นอะไร เป็นอะไร
เป็นเมียเพคะ
โอ้โห
ไอ้ชน ยังไง
อีชอน มานี่
กูไม่ได้ตั้งใจอ่ะ
มัน ยังไงล่ะอยู่บ้านซ้อมดีจังเลย
กูมันตกใจดิ
เอาข้อจริงบอกเป็นเมียกู
ก็ตกใจอ่ะ
มึงนี่มันน่าจริงมึง
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยใจเย็นใจเย็นเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยใจเย็นมึงทำอะไรเนี่ย
ไม่มีอะไรพี่ต้องหูมันหลวม
ตรงหูมันหลวม
ใช่ เบาๆไป
รู้แล้ว
บอกว่าเป็นน้องสาวหรือเป็นเมียมึงโดนกูแน่ ไปให้ว่องให้ไว
กูจะทำยังไงอ่ะก็กูไม่รู้เจ้าดูขนาดนี้อ่ะ
พูดอย่างที่มึงซ้อมมาอยู่แล้ว
รู้แล้วดิ
ชื่ออะไร ชื่ออะไร มากับใคร มากับใคร
มากับสีชน
เป็นอะไรกับสีชน เป็นอะไร
เป็นเมียไหมคะ
อีชอน นี่
เอาอีกแล้ว กูบาดอีกแล้ว
ยังไง มึงฮะ
ขอโทษ
จะหลอกให้เจ้าฆ่ากูไง
เปล่าฉันไม่ทำอย่างนั้น
จะหลอกให้เจ้าฆ่ากูปะ
นะฉันไม่ได้ทำแบบนั้นนะพี่
แหม
โอ้ย
เฮ้ย
เฮ้ย ทำอะไรเนี่ย
ไม่มีอะไรพี่กระโปรงมันหลวม
บ่อยจัง
ต้องคอยจัดให้มัน ไปเลยเร็วเข้า
แล้ว
ตั้งสติหน่อย
เพคะ
ชื่ออะไร
มาขอฉันชื่อชอนตะวันเพคะ
ชื่ออะไร มาใคร
มา
ต่อใคร
กับสีชนเพคะ
เป็นอะไรกับสีชน เป็นอะไร
เราอยากรู้ไปถามไอ้เหี้ยนะดู
ถามใครนะ
ไอ้นั่นเนี่ย
เฮ้ยยังไง มึงมาคุยสิ
ไป เลย มึงตอบดีๆนะ มึงตอบไม่ดีมึงโดนส้นตีนแน่
ยังไงวะ
ขอเดชะอาชญาโทษ
เป็นใคร
กระหม่อมฉันมาแก้ข่าวพระเจ้าค่ะ
แก้ว่าอะไร
คือมันไม่ได้เป็นเมียกระหม่อมฉันหรอกพระเจ้าค่ะ
มันไม่ได้เป็นเมียมึง แล้วมึงเป็นอะไรกับมัน
กระหม่อมฉันเป็นผัวมัน
ไอ้สีชัน มาเนี่ย
เอามือฝรั่งเรียกแล้วด้วย
มาดิ มึงไง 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 ฮะเมื่อกี้ว่ากูช็อตเลยโอ้